สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ ไบโอเทค ได้มีการศึกษาและพัฒนาแบคทีรีโอฟาจหรือฟาจซึ่งเป็นไวรัสที่มีประสิทธิภาพในการเข้าไปทำลายเชื้อแบคทีเรียก่อให้เกิดโรคในพืช เพื่อใช้เป็นสารชีวภัณฑ์ในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียสาเหตุโรคของพืชทดแทนการใช้สารเคมีเพื่อความปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภค มุ่งเป้าพัฒนาสูตรการเก็บรักษาฟาจให้คงทนต่อสภาพแวดล้อมเพื่อนำไปใช้จริงในพื้นที่เกษตรกรรม ดอกเตอร์อุดมแซ่อึ่งนักวิจัยและทีมวิจัยการวิเคราะห์และประยุกต์ใช้สารชีวโมเลกุลไบโอเทคเปิดเผยว่าการป้องกันและควบคุมโรคเหี่ยวในปัจจุบันทำได้โดยการทำเขตกรรมเช่นการไถดินและผึ่งดินให้แห้งก่อนการปลูกการปรับสภาพดินด้วยปูนขาวการกำจัดพืชที่แสดงอาการเป็นต้น ซึ่งการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรียยังไม่มีประสิทธิภาพนักเนื่องจากสารเคมีไม่สามารถเข้าถึงเชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในดินได้ ดังนั้นทางเลือกหนึ่งในการป้องกันและควบคุมโรคเหี่ยวได้ดีคือการใช้แบคทีรีโอฟาจซึ่งสามารถเข้าไปทำลายและย่อยสลายแบคทีเรียก่อให้เกิดโรคพืชได้โดยตรงนับเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีศักยภาพสูงในการป้องกันและควบคุมโรคพืชหลากหลายชนิดรวมถึงโรคเหี่ยวด้วย ทั้งนี้คุณสมบัติที่สำคัญของแบคทีรีโอฟาจซึ่งเหมาะสมกับการนำมาใช้ควบคุมแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคในพืชคือแบคทีรีโอฟาจมีความเฉพาะเจาะจงกับแบคทีเรียแต่ละชนิด โดยแบคทีรีโอฟาจจะไม่ทำลายแบคทีเรียที่ไม่ใช่เป้าหมายซึ่งหมายความว่าแบคทีรีโอฟาจที่พัฒนาขึ้นจะไม่ทำลายแบคทีเรียชนิดอื่นๆโดยเฉพาะแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ที่อยู่ในตามธรรมชาติและแบคทีรีโอฟาจจะหยุดเพิ่มจำนวนทันทีเมื่อเชื้อแบคทีเรียเป้าหมายหมดไป โดยแบคทีรีโอฟาจจะไม่เป็นพิษต่อพืชสัตว์และสิ่งแวดล้อมจึงเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรแบบยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม